สวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิวแผ่น DVD ภาพยนตร์เรื่องจี้กงคนบ้าหลวงจีนบ๊องส์ มีเรื่องย่อ เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายบริษัทไทยเดบิวมาแลนด์บริษัทไทยตัดคอนยาวผลิตเมื่อมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วางจำหน่าย ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อช่วงเปิดตัวรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านเป็นแบบที่สี่ รายการรู้ไหมใครโสด สองพันสิบเก้า รายการฮันฮัลโหลซุปตา ก่อนวันพึ่งปีใหม่ วันเด็กแห่งวันพระสูตรพระเจ้าหนึ่งเธอพระลูกาโสรกพัฒน์วันเด็กแห่งชาติวันครูก่อนกรกฎาผีของเด็กพระเลสุมหาราชวัฒาราช แล้วกงพัดไทย เปิดตัวละครคุณหนูเนื้อเล็ดนางเนื้อก็นางร้ายบุษบายสาใหญ่ลูกกระตาผีทองเอกหมอยาข้าชมงลวงบุงเนินิดแล้วก็ละครเรื่องบุรัสลัดเลิศและละครเรื่องไมฮีโร่เรื่องหลูสุขที่รัตตอนถูกขา และรายการและละครเจ้าสาวในสกุลและละครสงครามนับปั้งและละครเนา ละครเรื่องเมียน้อยนะครับตกหน้าเลยมันก็คอยไม่มีเลยดูได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน ดูได้แน่นอนนะครับสายคลิปนี้สวัสดีครับ